โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวอ่านามินะครับในภาควาโนะคุนิหรือว่าอาเจนามินะฮะท่านผู้ชมนะในเกม One Piece Fighting Path นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปสำหรับเกมนี้เนาะอันนี้ผมก็สุ่มอาเจนามิมาได้นะครับ ในภาควาโนะนะท่านผู้ชมนะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมมือถือนะท่านผู้ชมนะเปิดเล่นในส่วนของมือถือทั้ง Android แล้วก็ iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับเราจะมาเล่นอาเจนามิกันเลยนะฮะน้องๆบอกเลยว่าตรึงจัดตรึงจริงไม่ตรึงอังไม่ตรังนี เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยโคตรอันตรายเลยพี่ มาว่ามาว่าสารคามหน้าบ่ต้อง ชั่วโมงพี่ดี เอาละคนดูไต่แรงซะด้วยนะคืออาเจนามิผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะพยายามเล่นเท่าที่ทำไหว นี่เลยครับสวย อือ สวย อุ้ย เอาเว้ยเว้ย ปั๊บนี่เลยครับสวย อือ อืออุ้ย อือเอ็ดเวิร์ดวิลเกตอย่างนั้นเหรอเอ็ดเวิร์ดวิลเกตสวย โดนโดน โดนเอาเว้ย โดนนี่แน่ สารคามหน้าบอต้องสวยครับ โอ้ยโอ้ย นี่เป่าเลยครับ ว้า อือสวยได้อยู่ได้อยู่ นี่ เอาดิ นี่ดิ สั่งสุดไป ว้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหอาเจเอออาเจนามีร่วง ผมยังเล่นอาเจนามีไม่ค่อยคล่องนะเพราะฉะนั้นขออภัยในความไม่สะดวกด้วย สวยครับ เอาเลยลง skill ไว้ก่อนเลยดิ นี่ดิครับสวย สวยครับทีบ เอาเว้ยเอาเว้ยก็พอได้อยู่ก็พอได้อยู่ สารคามหน้าบ่ต้องอุ้ย นี่เลยครับถีบ ว้าย โอ้โหไอติดตัวแดงเสยแม่งตีอย่างนี้ทำไงวะ คนดูผมก็งงหลายรอบแล้ว ปั๊บ นี่เลยครับ ตีก่อนอ้าว โอ้โหไอ้นี่แม่งสายเหลี่ยมมามันเล่นเป็นอยู่นะเนี่ยคนดู โอ้โหแม่งแล้วเอาเราเอาชุดเซตมาแบบเดียวกันกับเราด้วยนะ ตัวละครมันอะ เอ้ยสวยโดน ยืนแอคยืนแอค ยืนแอคยืนแอค เออ สวย ได้อยู่ได้อยู่เอ้าได้ที่ไหนวะ โอ้โหเอื้อ ลวงเลยกลัว มาดิ นี่เนี่ยครับโดนก่อนเลยโหกดไหวนะเนี่ย สวยทีบ นี่ เอ้ยมีมันมีของว่ะ นี่เลยครับสวย ตาย <laughs> เราจะได้รู้เราจะได้รู้ว่าใครคือตัวจริง มา อุ้ย ถีบก่อนครับสวย อือโดนอือเอาเดเอาเด อือ สวย สวย มึงยิ่งกว่ากูเล่นยิ่งกว่ามึงเล่นอีกน้องเอ้ย เอาเดเอาเด สวย อะไรโหลนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ เอาดิ อือ มาดิมาดิ บูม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 ว้า อะไรล่ะอะไรล่ะ สวย โอ้ยถีบมันติดอยู่ ฮือ โอ้แต่ชุดนี้ผมไม่ผมไม่ตายมันตายนะอ้ากูตายจนได้ ไม่น่าเลย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่คนดู ก็เรียกว่าพอได้เสียพอได้เสีย กดรัวๆครับ แต่ว่าเล่นนามิรัวๆอยู่นะเพราะฉะนั้นผมจะกดรัวๆเลยนะครับตรงนี้ รอเลยกระถือบอก มาเอ้ยนามิโนตรึงมา โนตรึงหนูอันตรายอะพี่ skill ไปก่อนสวยเออ ได้แรกได้แรก ได้แรกสวยครับ ได้แรกครับ อือ ได้แรกโอ้ย โอ้ย อุนตาอุนตาอุนตา อุนตาเดฟินี่นะ เฮ้ย skill แม่งยังเหลี่ยมเลย เหลี่ยมเกินโอ้ยเหลี่ยมโอ้โหเปิดเบรกแดนซะด้วยเฮือเฮือ เฮือมึงบอดจริงไหมเนี่ย เฮ้ย อือ อือ สวยเฮ้อ อืออือ อือโอ้โห อือถึงเวลาโชว์ของซะหน่อย นี่แน่สวย นี่ ปล่อยปล่อยพลังไว้ก่อนครับโอ้ล่วงเลยนามิกรู ว่าแต่อีก <laughs> นี่มาโชว์นามิซะหน่อยกดเลยนี่ เทศกาลพ่อลูกตีกัน อือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเว้ย ผมเบื่อ skill นี้มันจัดเลย เบื่อ skill นี้จัดเลย อือ
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
เออสวยครับโดนปิดฉากแล้วคุณตา เอ้ย บรากะ ผมจะรีบจบเกมให้ไวที่สุดเลยนะคนดูนะอย่างเงี้ย ดูทรงแล้วไม่น่าจะ work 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 ไอ้น้องไม่น่าไม่ work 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 สวย ตับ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  หยอนี่แน่สวยได้อยู่ ตัด skill combo มันก่อน สวย มาหยอ ไม่น่ารอด อือพาครับสวยติด combo รัวๆ yeah come on baby ถือว่าจบไปอยู่ถือว่าจบไป แหวง อืออือ สวย ลุกขึ้นมา นี่นี่ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เว้ยเว้ย โดน อือ โอ้รัวๆคนดูผมเล่นแชงคุดยังยังโหดอะ แอสเลยแป๊บเดียวจบ บอกแล้วบอกแล้วอย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ บอกแล้วพี่มันโนตรึงโนก๊อตนะครับน้องๆพี่บอกให้ ไปลุย Let's go boy เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ อ่าอันไหนดีอันนี้ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวคนดู แป๊บหนึ่งนะ มาว่าลุยกันต่อ อ่านามิเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใยนะครับน้องๆ เอเมเดบเวิร์ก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 ชิคเก้นเมนเปเดเวิร์ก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 โอ้โห จะไหวไหมนี่ฮือ มา skill แม่งยังไม่คล่องเลยว่ะคนดู ไหว นี่แน่ นี่แน่ เออ ก็ได้อยู่ เอออุ้ย สุดนี่สั่งสุดมานะคนดูนะ ไหว เอออุ้ย อุ้ย ไม่ไหวว่ะคนดูนามิเนี่ยผมว่าเล่นยากอยู่นะ ไหว เออ นี่ช็อตเลยสวยเอาแล้วเว้ยเออ โอ้โหโดนเออ เอาว่ะเอาว่ะกัจะเจอกัจะเหลี่ยมตึงๆซะหน่อยอดเลยกูอย่างนี้ เล่นยากอยู่นะเนี่ยคนดูนามิผมบอกเลยมันเป็นตัวที่ skill เล่นยากอยู่นะครับ แต่ว่าก็โอเคอยู่ โดนนี่อ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ What จะมาโชว์นามิแม่งไม่ได้เล่นเลยเนาะโอ้โอ้ อือ มาดิพี่ เอาดิเอาดิ วิ นี่เดี๋ยโดนดิ มาเลยครับ สวยสวย โดน จบจบครับ เออ มาดิ กินตึงๆเลยอ่ะ โดน เรียบร้อยเออจะยืนแอคนานไหม เออแกได้ตายไปแล้วเออ ทวาง สับเลยครับ เออ แบม ลิสกุย ตุยฮะ บอกเลยว่าตุยไม่ต้องคุยกับใคร นี่ เออ เออ นี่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 สวยครับ โดนบอกเลย เล่นผิดแล้วน้อง skill combo ไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยจบสิครับ โดน ตาย เรียบร้อยเรียบร้อยรัวๆครับ สวย แตก <laughs> ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น เฮ้ย เออ โดนอยู่โดนอยู่แต่ไม่แต่แต่แต่ไม่ตุยนะ โอ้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  เออ ตัวนี้พอได้แลกตัวนี้พอได้แลกคนดู นี่นี่นี่มันพอมันมันมันเล่นมันเล่นมันเล่นเก่งอยู่ตัวนี้มันเล่นเก่งอยู่คาตาคุริอ่ะ โอเคสอง combo ครับ บอกเลย โอ้ยถึงได้ไงวะ ระยะนั้น บากอะเออ อันนี้ผมต้องหลบผมต้องหลบออกซ้าย นี่เลยครับสวย ได้แรกได้แรก สวย skill ไปก่อน มันมาไหมสวยนั่นแหละถีบเลย เออ สวยสับคืนครับ เย้
勝負は預けよう。
นี่ นี่ โดน โดนโดนชุดใหญ่ อะไรหรอ อะไรหรอชุดใหญ่ไฟกระพริบไหมล่ะ แหวง สวยอุ้ย เออ ได้อยู่ได้อยู่คนดูชุดนี้ แล้วผมโจมตีโดนอีกทีเดียวนี่จบเลยนะ เอาเว้ยเอาเว้ย สวย <laughs> แม่งงงดูได้ไงวะเออแกได้ตายไปแล้วเยอะเออ สวง เรียบร้อย ตุยครับโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับวันนี้พี่โค้ตก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าตึงจัดประหยัดจริงกันดู วู้ฮู้
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย